สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาทำขนมเค้กเนาะ ตั้งหม้อแล้วเจ้า เทใส่เลย บ่ต้องไปตกไปตักมันเจ้า ทอดไฟอ่อนๆ เพราะว่าทำหนาหน้อยนึ่งเนาะ เอาหยอดไว้ตางก๋างนี่ ย่างไฟอ่อนๆ นี่ก่ะ ในนี้ก็มีบ่าป๊าวนึ่งกระป๋อง ไข่สาม เกลือนิดนึง น้ำบ่ใจ้นะ ใจ๊แบบอันน้ำบ่าป๊าวแทน ทอดแผ่นหนาๆ หน้อยเจ้า ทอดแผ่นหนาๆ ก้อยๆ ย่าง โอ้ มามนเลย ไม่สวยเลยอีกอะ โอ้ย จะกินอยู่แล้วน่ะ เนี่ย ย่างไปย่างมา ใส่ไปใส่มา เดี๋ยวก็เต็มหม้อพอดีแล้วเนี่ย สุดยอด กลายเป็นรูปอะไรเนี่ย เค้กป้าดาวเนี่ย เออ สวยไปแบบนึ่งเนาะ เอารูปนี้ดีกว่าเนาะ เหมือนรูปเห็ดเลย รูปหน้าคนมั้งเนี่ย มีหูเนาะ รูปหน้าคนจริงๆ ด้วย ใส่หมวก ค่อยๆ ย่างเจ้า ว่าทำหนาเนาะ เออ ทำเป๋นรูปๆ ก็งามเหมือนกั๋นเนาะ ซื้อมาทำกั๋นดูเจ้า บางครั้งเฮาก็เบื่อขนมเนาะ บ่ใจ้ว่ากิ๋นทีเดียวหมดนะเจ้า ทอดไว้ มันกิ๋นได้หลายวันน่ะ เก็บไว้มันสิเสียเหรอ ง่ายๆ เนาะ ข้าวแป้งถุงนึ่งได้หลายแผ่นนะเนี่ย ไปหาซื้อพิมพ์มาหมดเนาะ ทอดใส่ในพิมพ์ย่างนั่นนะ หม้อย่างตี้เป๋นรูปร่างก็มีนั่นนะ มาเซาะเสี้ยงเงินแหมอยู่อะ <laughs> จะมาเซาะเสี้ยงเงินแหมอยู่อีกอะ หอมหอมหอมเต็มบ้านเลย ใส่ไข่ถึงสามใบ กะทิหนึ่งกระป๋อง กะทินี่มันขนาดเลยนะ เกลือนิดนึง เวลาเฮาผสมเฮาจิ้มดูได้ว่า ชอบเค็มกะ ชอบกิ๋นรสพอดีกะ ไอ้กะเกลือนั่นนะ ญี่ปุ่นขนมเค้กเรานี่เปิ้นจะทำขายเยอะในร้าน ทำกิ๋นเองดีกว่าเนาะ สักวันนึ่งจะทำแบบใส่ถั่วแดง ซื้อถั่วแดงมาเจ้า เอามาใส่ แต่ต้องทอดสองแผ่นกบกุบกั๋นนั่นน่ะ ต้องทอดทีละแผ่นนะเนาะ ต้องทอดทีละแผ่นอีกอะ ย่ำได้ตี้เตื้อเนี่ยค่ะเนาะ โอ้ย ตรงนี้มันจะหักแล้ว กลับยังไงเนี่ย โอ้ ได้ละ สุดยอดเลย จะหื้อมันหันไปทางเดิมก่อ เอาหน้ามันมาทางนี้ เออ นี่เหรอ เฮาก็หมุนหม้อนี่ก่ะ เนี่ย ก็เดี๋ยวถ้าตังปื้นมันแข็งก่อนเจ้า ป้าดาวจะเลื่อน เลื่อนมันไปเนาะ เหมาะงามแผ่นนี้ แต่มันยังบ่เหลืองดีแต๊เตื้อนะเนี่ย ตรงเนี้ย มันต้องทอดแหมกำก่อน ออกคล้ายๆ สีไหม้ๆ นั่นละอร่อย มันจะหอม อันนี้มันยังบ่เตื้อนะเนี่ย เนี่ย มันต้องออกสีเข้มๆ แหมน้อยนึ่ง <coughs> แต่มันเป๋นหยังอะ เฮาทอดตังปื้นเอาเข้มๆ นั่นนะ ถ้าทอดแผ่นหนา บ่ต้องหลีบเจ้า ถ้าหลีบแล้วแป้งตังในมันจะบ่สุกเนาะ หอมกะทิ หอมไข่ ข้าวแป้งถุงน้อยๆ หม้อผ่ามือน่ะ ใส่ไข่สามจั๊บปะเดียะ ถ้าเอาทำต๋ามรูปเปิ้นหื้อจะบ่ลำฮะ ในรูปเปิ้นบอกหื้อใส่ไข่แค่สองเนาะ ขนมเค้กแผ่นใหญ่ก็ต้องใจ๊อัน จานใหญ่ๆ นี่เหรอ ทำเป๋นรูปๆ อี้งามดีเนาะ เลื่อนเต๋าไปเนาะ <laughs> นี่แล้วเจ้า โอ้ น่ากิ๋น นี่เจ้า เจ้า โอ้ เหมาะเนี่ย น่ากิ๋น น่ากิ๋น เสร็จแล้วเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวถ่ายงามๆ ก่อน เหมาะ ทำกั๋นดูเจ้าเนาะ หอมแต๊นะ ใส่ไข่เยอะๆ ใส่กะทิไปเลยกระป๋องนึ่ง น้ำบ่ต้องผสมเลย ตี๋แต๊ๆ เจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเจ้า แล้วจะได้กับป้าดาวก็จะทำขนมเค้กหื้อดูหำเนาะ ง่ายๆ เนาะ แต่อร่อย เอาไว้กิ๋นในครัวเรือนเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามหื้อตวยเน่อ ขอบคุณค่ะ